การเริ่มต้นมันไม่มีอายุนะคะ
ครับ
การเริ่มต้นมันเริ่มต้นได้เสมอละค่ะ มันอยู่ที่คุณกล้าที่จะเริ่มหรือเปล่า
สวัสดีครับ LOOKS คลิปนี้นะฮะเราอยู่กันที่ร้าน MotherRoaster ฮะแต่ว่าจะไม่ได้มารีวิวร้านกาแฟครับ จะมารีวิวคนครับ ผมก็แอบไปสืบมาว่าเจ้าของร้านนะครับเขาชื่อป้าพิมพ์เขาเคยเปิดสาขาแรกอยู่ที่ตลาดน้อย ซึ่งสาขาแรกเนี่ยโด่งดังมาก แต่สาขาสองครับเขามาเปิดที่แถวประตูผี พูดเลยว่าคอนเซปต์ดีมากฮะเพราะว่าทุกคนที่เป็นพนักงานและบาริสต้าเนี่ยเป็นผู้สูงอายุหมดเลย แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปคุยกันครับว่า พลังในการทำงานของผู้สูงอายุเนี่ยจะเท่าวัยรุ่นอย่างผมหรือเปล่า ไปครับ รอช้าไม่ได้แล้วโอเคครับทุกคนและนี่ก็คือป้าพิมพ์ครับเจ้าของร้าน MotherRoaster ที่เป็นพนักงานชงกาแฟที่น่าจะครูที่สุดในประเทศแล้ว แต่เมื่อกี้เนี่ยนั่งอยู่แป๊บเดียวเนี่ยทางป้าพิมพ์ก็จัดป้ายยาให้ผมแล้วเป็นกาแฟโรสวอลเล่จากโคลัมเบียฮะเดี๋ยวจะมาดูกันว่ารสชาติเป็นยังไง
ด้วยวิธีการไซฟอนนะคะเป็นวิธีการคล้ายๆแบบการลักน้ำอะค่ะ
โอ้โห
ใส่น้ำร้อนลงไป ต้มเดือด แล้วก็ใส่กาแฟ น้ำมันจะดูดขึ้นมาข้างบน ใส่กาแฟคนให้เข้ากัน ปิดไฟ น้ำก็จะกาแฟก็จะไหลลงไป กากกาแฟอยู่ข้างบน
อืม
ลองดูค่ะ
อื้อหือกลิ่นหอมมาก
ถ้ามันไม่ดีเก็บไว้ในใจนะ ไม่ต้องเอ่ยมา
โอ้ยดีครับก็ถูกปากมากครับเพราะส่วนตัวจะชอบกินคั่วกลางอยู่แล้วแล้วก็แบบว่าอาจจะไม่ขมมากเกินไปอันนี้ก็เป็นกาแฟที่นุ่มแล้วก็หอมมากผมพูดถูกไหมฮะ
ถูกค่ะ
โอเคฮะ <laughs> ป้าพิมพ์นี่มีความรู้ด้านกาแฟแบบฉะฉานมากแล้วคุณป้านี่ไปเอาความรู้ด้านนี้มาจากไหนฮะ
อากูค่ะ
อากูก็คือ
Google
Google เออโห
อ่า นอกจากเปิดหาเอาแล้วเนี่ย เราก็ไปเสาะแสวงหา เราไปชิมของคนอื่นเขาว่าแต่ละร้านเป็นยังไง ข้อดีข้อด้อยของแต่ละร้านเป็นยังไง กาแฟแต่ละตัวที่เราไม่รู้จักเราไปชิม แล้วเราก็หัดสังเกตเอา
แอบใช้ Google อย่างนี้นี่คุณป้ามี Facebook ไหมฮะ
มีค่ะ
ใช้ไหมใช้คล่องไหมฮะ
มี คล่องมากค่ะ
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่มีแต่ Facebook นะคะไอจี
มีอะไรบ้างฮะโอ้โห
ก็มีค่ะ อัน อันหนึ่งที่ ที่มันเป็นความหวังของป้าณเวลานี้นะคะ
ครับ ครับ
ก็คือเราอยากทำช่อง YouTube เป็นของตัวเอง
อ่า
อันนี้จะสำเร็จในเร็ววันนี้ละค่ะ
ขอเริ่มเป็นคำถามที่เชื่อว่าน่าจะถูกถามบ่อยมากที่สุดก็คือคุณป้ามาชงกาแฟหรือว่าเริ่มชื่นชอบกาแฟตั้งแต่ตอนไหนครับ
อือฮะ อือฮะ เดิมทีเป็นคนกินกาแฟ
ครับ
ชงกินทุกวัน หลังจากเกษียณตัวเองแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันอยู่ว่างๆ
ครับ
ไปเที่ยวไปใช้เงินไปอะไรมามากมายละ ก็ว่าน่าจะหาอะไรทำที่มันชอบ
ครับ
แล้วก็มีตังค์ได้ด้วยเออได้ออกนอกบ้านด้วย
อืมอืม
ก็เลยมามองว่ากาแฟคือคำตอบสุดท้ายที่เราคิดว่าสนุกกับมันละ เพราะเรากินเองทุกวัน
ครับ
ก็เลยเริ่มทำร้านกาแฟเล็กๆ มีน้องคนหนึ่งมาเล่าเรื่องเศร้าให้ฟัง คือเขาคุณพ่อเขาเสียด้วยสาเหตุที่น่าเศร้ามาก อันนึงก็คือเขาเป็นโรคซึมเศร้า เราก็เลยคิดว่าคนอายุเจ็ดสิบแล้วเป็นโรคซึมเศร้า
อืม
แล้วจบชีวิตตัวเองมันเป็นเรื่องที่น่า น่า น่าเศร้ามาก
ครับ
ก็เลยคิดถึงว่าเราทำยังไงที่จะช่วยเพื่อนเหล่านั้นให้เขาไม่เป็นโรคซึมเศร้า ให้เขาได้ออกจากบ้าน มีจุดมุ่งหมายในการใช้ชีวิตที่สำคัญรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า ไม่ได้อยู่เหงาๆหรืออยู่แก่ๆไปวันๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเกิดโปรเจกต์ขึ้นมาว่ากาแฟให้คนสูงวัยโดยไม่มีค่าใช้จ่าย สาเหตุที่ทำตรงนั้นเพราะว่าเราทำร้านกาแฟมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามาก
ครับ
มันคือการแบ่งปันความรู้ ทำมาได้สักระยะหนึ่งก็มีคนมีความรู้สึกว่าเขาอยากเปิดร้าน เขาก็มาถามว่าถ้าเขาจะเปิดร้านกาแฟเขาต้องทำยังไง
อืม
ก็เลยคิดว่าถ้าเรามีร้านสักร้านหนึ่งให้คนเหล่านั้นเข้ามาติวเข้ม ประลองวิทยายุทธของเขาเพื่อที่จะออกไปเปิดร้านน่ะ น่าจะดี ก็เป็นความคิดที่คิดมาเรื่อยๆ ก็ปีหนึ่งผ่านมามันติดโควิดบ้างอะไรบ้างก็มาสำเร็จที่ร้านนี้ค่ะ ฉะนั้นที่นี่บรรยากาศมันจะอบอุ่นนิดนึงตรงที่ว่าคุณไปร้านกาแฟคนอื่น
อืม
อ่า พนักงานในร้าน สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ แต่ที่นี่คนที่เดินเข้ามา <laughs> สวัสดีค่ะป้า สวัสดีค่ะน้า สวัสดีค่ะป้าลุง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มันเป็นการกลับกัน
อืม
ก็ได้บรรยากาศและความอบอุ่นไปอีกแบบหนึ่ง
ครับแล้วหลังจากคอนเซปต์ของร้านสาขาสองเนี่ยที่มีผู้สูงอายุมาทำงานเนี่ยฮะผลตอบรับเป็นไงบ้างครับคุณป้า
ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นที่ว่าร้านเราอยู่ในที่ที่ไม่ใช่ที่มันเป็นทางผ่านมากกว่า
ครับ
คนมาต้องเฉพาะเจาะจงมา แต่สิ่งหนึ่งที่เรากังวลใจก็คือเราพาพวกป้าป้าน้าๆมาด้วยแล้วเนี่ย เราอยากให้ร้านเนี้ยค่อยๆเดินไปได้ เราไม่อยากให้เขามีความรู้สึกว่าขนาดเขามาเริ่มต้นตอนอายุขนาดนี้
อืม
แล้วมันยังล้มเหลวอ่ะ
ครับ อืม
ฉะนั้นเรา slow but sure ดีกว่า ถึงมันจะช้าก็ไม่เป็นไร แต่มันให้มันค่อยๆเดินของมันไปได้
ครับ แต่ว่าในฐานะที่ผมเพิ่งมาครั้งนี้เป็นครั้งแรกก็เห็นถึงความอบอุ่นของร้านที่พูดเลยว่ามันไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนในชีวิตเลยครับเพราะมันเหมือนชมรมผู้สูงอายุที่ทุกคนแบบว่ามีความสุขมีรอยยิ้มมีแบบได้ทำงานในสิ่งที่ตัวเองรักก็เป็นสิ่งที่โหรู้สึกตั้งแต่เดินเข้ามาเลยฮะแล้วป้าพิมพ์รู้สึกยังไงบ้างฮะที่เป็นเหมือนแบบเป็นคนที่กระจายข้อมูลกระจายความรู้ต่อไปให้กับเพื่อนวัยเดียวกันฮะ
จริงๆเราคิดแต่เพียงว่าเราคือเรารู้มากกว่าเขาในบางเรื่อง
ครับ
เราก็แชร์ในสิ่งที่เรารู้ให้เขาตอนนั้นเองเพราะว่าเวลาเขามาทำเวิร์กช็อปกับเราเราไม่ได้เก็บเราไม่ได้มีค่าใช้จ่าย
ครับ
เขาไม่ต้องมาจ่ายเงินให้เราแล้วเราก็จะไม่เกรงเราก็สามารถที่จะพูดหรือบอกในสิ่งที่เราคิดว่ามันมีประโยชน์
ครับ
สำหรับเขามากกว่าอันหนึ่งที่เรามีความรู้สึกที่ดีก็คือ สามารถทำให้เขาออกจากบ้านอย่างมีจุดหมายสามารถทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่ามากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ลูกๆก็จะบอกพ่อแม่อยู่เฉยๆไม่ต้องทำละเหนื่อยมาตลอดชีวิตละแต่เขาไม่เข้าใจว่าคนในวัยนี้ที่ยังแข็งแรงอ่ะสามารถทำอะไรได้อีกตั้งเยอะแยะมากมายไม่จำเป็นต้องชงกาแฟ
อืม ครับ อือหือ ครับ
คุณชอบวาดรูปคุณไปเรียนวาดรูปก็ได้การเริ่มต้นมันไม่มีอายุนะคะ
ครับ
การเริ่มต้นมันเริ่มต้นได้เสมอละค่ะมันอยู่ที่คุณกล้าที่จะเริ่มหรือเปล่า
พอฟังแล้วก็รู้สึกเลยว่าเออขนาดเรายังวัยแค่นี้เนี่ยเราแบบอย่ากลัวที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะเป็นเป็นต้นไม้ที่พร้อมจะแตกกิ่งแตกก้านไปตลอดเวลาคุณป้าคุณป้าพิมพ์เนี่ยผมเชื่อเลยว่าเป็นต้นไม้ที่แข็งแรงมากๆแล้วแล้วก็มีแบบกิ่งก้านเยอะแยะมากมาย
แน่นอนค่ะต้องแข็งแรงเพราะว่าถ้าไม่แข็งแรงจะไม่ได้ตังค่ะ
<laughs> ก็เข้าใจนะครับว่าทุกคนก็ต้องการเงินนะเงินมันก็เหมือนแบบว่าสามารถเอาไปใช้กินเชื่อให้ชีวิตมีอยู่ต่อไปแต่ว่าหลักๆแล้วระหว่างเรื่องเงินกับเรื่องความสุขเนี่ยสำหรับป้าพิมพ์ในการทำงาน
ความสุขอันดับแรกค่ะ
ครับ
เราไม่ได้เราไม่ได้โกหกว่าเราไม่อยากได้เงินเราอยากได้เงินแต่เงินที่เราได้มันเป็นต้องเงินที่มาจาก
ครับ
สิ่งที่เราตั้งใจทำแล้วมันนั่นคือดอกและผลที่เราจะได้รับ
อือหือครับ
ถ้าเรามีความสุขตั้งแต่เริ่มต้นทำไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ในสิ่งที่คุณทำแล้วคุณคิดว่ามีความสุขผลตอบรับมันตีกลับมาเองค่ะเงินมันก็คือปัจจัยส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณดำรงชีวิตได้สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับคนวัยนี้คือได้กินอิ่มได้นอนหลับเท่านั้นเองคุณตายคุณก็เอาเงินไปไม่ได้
ครับ ครับ
ทิ้งไว้ให้ลูกหลานทะเลาะกันอีกต่างหาก
<laughs> ให้ป้าพิมพ์ช่วยเป็นเหมือน ผู้สูงอายุที่ให้คำสอนเด็กดีกว่าว่าให้เขาค้นหาสิ่งที่เขาอยากจะทำเพื่อให้เขาตื่นมาแล้วมีความรู้สึกว่าวันนี้ฉันจะทำในสิ่งที่ฉันรัก
ให้เขาลองค้นหาตัวเองดูว่า สิ่งอะไรที่เขายังไม่ได้ทำแล้วเขาอยากทำหรือสิ่งไหนที่เขาทำแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จ
ครับ
ความสำเร็จมันมีอยู่จริงถ้าคุณคิดว่าคุณขนขวายมันเต็มที่มันอาจช้ามันอาจผิดหวัง แต่ทุกสิ่งอย่างมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบหรอกค่ะทุกอย่างมันจะต้องใช้เวลาทุกอย่างมันจะต้องเรียนรู้จากประสบการณ์
เรามีเวลาอีกเยอะในการเรียนรู้เพราะฉะนั้นมันต้องเริ่มได้แล้วถึงแม้มันทำไปแล้วมันจะเจ็บบ้างล้มบ้างก็ไม่เป็นไรฮะขนาดคุณป้าเขายังทำได้เลยแล้วแล้วทำไมเรายังทำไม่ได้ป้าพิมพ์เป็นไงบ้างฮะล้มไหมกับการทำโปรเจกต์ต่างๆร้านกาแฟหรือว่าสิ่งอื่นๆครับ
ไอ้ล้มมันมีอยู่แล้วค่ะในชีวิตของคนเราเนาะมันต้องมีทั้งมีทั้งล้มมีทั้งลุกขึ้นยืนอย่างสง่างามได้
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งอย่างที่อย่างที่บอกก็คือ เมื่อใดที่ล้มให้รีบลุกขึ้น
อื
อย่านอนรออย่านอนรอคนมาช่วยแล้วหันกลับไปมองว่าเราล้มเพราะอะไร
ม ครับ
เราสะดุดขาตัวเองเหรอหรือว่าเราไปเหยียบหินหรือว่าไปขัดขาใครเขาแล้วเราก็รีบแก้ไขตรงนั้นซะ
อืม ก็คือพูดง่ายๆว่าประสบการณ์
ใช่
แบบมีประสบการณ์มาอย่างโชคโชนไม่ว่าจะเจอ
เรารู้วิธี ลุกและรับ
อ่า
หลบและเลี่ยง
เนี่ยนะฮะมันอาจจะเป็นมันอาจจะเป็นคำตอบก็ได้ว่าทำไมเด็กรุ่นใหม่ถึงแบบว่าล้มแล้วก็ล้มเลิกเลยเพราะเขาไม่มีภูมิคุ้มกันแต่ถ้ากลับบ้านเนี่ยคือล้มแล้วก็รู้จักวิธีจัดการกับสิ่งที่ตัวเองเจอปัญหาที่ตัวเองเจอแล้วก็แก้ไขมันยังไงเพราะฉะนั้นฮะเพื่อนๆก็ถ้าใครล้มก็ไม่เป็นไรฮะเริ่มใหม่ลุกขึ้นมาแล้วก็ทำมันแล้วเดี๋ยวจะมีภูมิคุ้มกันแบบคุณป้านั่นเองฮะขอบคุณครับคุณป้าสำหรับ
ยินดีค่ะ
ความรู้มุมมองการใช้ชีวิตประสบการณ์แล้วก็เรื่องราวที่สนุกมากอยากให้ป้าพิมพ์ฝากถึงร้านหน่อยดีกว่าว่าเป็นยังไงเชิญชวนเพื่อนๆวัยเดียวกันแล้วก็เชิญเชิญชวนหลานๆอย่างผมมาครับ
ร้านนี้จะเป็นร้านกาแฟที่ action โดยผู้สูงวัยทั้งหมด
ครับ
เราไม่เรียกว่าบาริสต้านะคะเราเรียกว่าคนชงกาแฟที่นี่ กาแฟส่วนใหญ่ จะแตกต่างตรงที่มันมีทั้งกาแฟทำมือ
ครับ
ซึ่งเราเรียกว่า slow bar อยู่สองอันดับก็คือเป็นกาแฟ drip ซึ่งมีเม็ดให้เลือกตัวจี๊ดๆทั้งนั้น
ตัวจี๊ดจี๊ด
ที่นี่มีตัวจี๊ดทั้งหมดค่ะมาถึงปุ๊บโดนป้ายยาแน่นอน
<laughs>
กับไซฟอนซึ่งเป็นวิธีการซึ่ง ที่ร้านโน้นไม่มีที่สำคัญที่สุด กาแฟร้านนี้ทั้งร้านไม่มีน้ำตาลคนที่มาต้องทำใจด้วยว่ากาแฟร้านนี้ไม่มีน้ำตาลค่ะ
ก็ลองมาได้ฮะอยู่ที่แถวประตูผีก็เดี๋ยวจะไปชิมกาแฟที่เป็นกาแฟนมครับเป็นฝีมือคุณป้าท่านอื่นป้าพิมพ์มีเมนูที่เป็นกาแฟนมตัวไหนแนะนำไหมครับ
Good Sometimes Bad มันจะเป็นกาแฟนมที่คล้ายๆลาเต้แต่ไม่มีน้ำแข็งมันจะ creamy กว่าฉะนั้นนมจะต้องแช่เย็นจัด
ครับ
แล้วก็กดช็อตอุ่นๆขึ้นไป
อืม โอ
ดื่ม ค่ะ
้
คำว่า good มาจากคำแรกที่คุณเจอก็คือคุณจะเจอนมก่อน
ครับ
Sometimes Bad ก็คือกาแฟเวลาเทลงไปมันจะอยู่ข้างล่างฉะนั้นคุณจะเจอความดีงามข้างบนของ good ก่อน
ครับ
ค่ะแล้วก็ลงไปเจอ bad ข้างล่าง
โอ้โหไม่น่าเชื่อนี่เป็นชื่อเมนูคิดเองเลยไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหอย่างเจ๋งอ่ะเป็นเมนูของ คนอายุเจ็ดสิบที่ ซ่อนความหมายในยะไว้ได้อย่างลึกซึ้งฮะได้ฮะเดี๋ยวขอลองเลยครับ
เชิญค่ะ เดี๋ยวคุณลุงชง
ได้ครับคุณลุง
แล้วคุณป้าจะ mix ให้ค่ะ
<laughs> นี่ก็คือ Good Sometime Bad ฮะเดี๋ยวลองชิมเลยดีกว่าเป็นยังไง หอมมาก อร่อยมีความแบบว่าครีมมี่อยู่ข้างบนแล้วก็มีรสชาติกาแฟอยู่ข้างล่างแจ๋วมาก Good Sometime Bad วันนี้ก็เป็นคลิปที่ทำให้ผมเนี่ยได้แรงบันดาลใจเยอะแยะมากมายได้รู้สึกถึงพลังอันแรงกล้าของผู้สูงอายุที่ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ยังมีไฟอยู่เสมอเพราะฉะนั้นครับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้เนี่ยก็ผมอยากจะให้เก็บคำพูดที่ป้าพิมพ์พูดให้ฟังเล่าให้ฟังเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจเป็นประสบการณ์เอาใช้ชีวิตต่อไปฮะในสังคมที่มันวุ่นวายแบบนี้ฮะก็เชื่อว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเจอสิ่งที่ชอบแล้วทำมันอย่างสุดโต่งเนี่ยสักวันมันจะเห็นผลแน่นอนฮะ LOOKS คลิปนี้เนี่ยก็เป็นคลิปที่ขอเน้นไปที่ inspiration เลยฮะสำหรับคลิปหน้าเนี่ยเราจะไปพูดถึงเรื่องอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนฮะสวัสดีครับสู้ๆนะฮะ